กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมมาผมอยู่กับ เจ ซี Jenson Studio นะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อ Restaurant Tycoon ภาคสองนะครับ ผมมีแขกรับเชิญสาสามคน มาแล้วครับ ชื่ออะไรครับ
เลยฮะ
คนนี้ ชื่ออะไรครับ
คือครับผม
อ่านะครับ ผมไม่ได้ยินครับ
คือภูมิครับ
ภูมิใช่ไหมครับ
ผมคุณไม่ได้คิดได้ยังไงครับ
อ๋อครับ โอเคครับ
ภูมิแล้วครับผม
พวกเรา ไปพร้อมท่านผู้ชม ผม พร้อมทำอาหาร ก็ไปกันเลย let's go
กัน
โห
โอ้มา
เมนูก็โคตรเยอะมากเลยอะ
แบบ
ทำอาหารด้วย
อยู่ไหนนะ เอาเฮีย
เมนู
เฮียซุปผมตั้งแต่ชัดที่เราผมยังไม่ได้เลย โอเคไหม
เป็น เอ้ย หลุยเป็นเด็กเสิร์ฟซะ นี่คือคำสั่ง
ไม่ฉันจะทำ
โอเค สมัยก่อนก็เป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ย
เฮ้ยสวัสดี
เฮ้ย
เฮ้ยภูมิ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 
เดี๋ยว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 
ภูมิ ฟุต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 อยู่กุดฟุต
เอ้ยโอ้โห
กินได้ด้วยนะกินของลูกค้า
กินของลูกค้า มามามา
กินของ
เอ้ย
อืมโอ้โห
ขัวไหม้แล้วขัวไหม้แล้ว ขัวไหม้แล้ว ขัวไหม้ ขัวคุณต่อย
เลย เดี๋ยวมึงยี่มาเลยที่อยากเข้าแขนเลย
ร้านเน่าๆยังไม่ได้เปิดเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ขัวไหม้แล้ว ดูก่อนไหม ครัวคุณต่อ ขัวไหม้แล้ว เอ้ย เอ้ย ครัวจะไหม้แล้วเนี่ย ครัว
จะตาม
ครัวจะไหม้แล้ว
ว่าใครมา
ดูก่อนไหม ดูเตาไหม จะไหม้เนี่ย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่กำลังกำลังจะไหม้
ตับ
เอาเฮีย
ตับอย่างรวดเร็ว
อันนี้ร้านเฮีย
เอาตกการแล้วครับ
เออทำไมนี้
คุณมีเลย เดี๋ยวเจ้าของร้าน
ทำไมแบบไม่
ทั้งเสิร์ฟทั้ง ทั้งเนี่ยทำทำ
ห้องน้ำไม่มีไม่มี อ่าง
เจ้าของ เจ้าของร้านผมจะทำอะไรดู อาหารผมอะอาหารผม เดี๋ยว อันนี้ไง เจ้าของร้าน เจ้าของร้าน อาหารนี้อาหารนี้ กินได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่แล้ว
โอเคที่กินไม่ได้ผมจะกินเอง
กินเองเลย
ยำ
ให้อร่อย จ่ายไปด้วย <laughs> ไม่ใช่
เอากินไม่ได้เอาขี้แตกอ่ะ
ห้องน้ำอยู่ข้าง
เนี่ยห้องน้ำเนี่ยมีห้องน้ำชายและหญิงเนี่ย
โอ้เราอยู่ข้างเฮ้ย เดี๋ยวห้องน้ำอีก โอ้ อันนี้ห้องน้ำบาท
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเรามาทำกับข้าวกินกันเลย เราไปแค่นี้เราเราไปทำอาหารไม่ใช่เราไปกินของคนอื่น ตอนจะเปลี่ยนไปไอ้เหี้ยพี่ครับ พี่ครับใจเย็นใจเย็น
การตั้งห้องน้ำแบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวขอขออะไรหน่อยไหมตู้เย็นอ่ะต้องเอาเอาเชื้อตัวหนึ่งเอาไว้ แป๊บนะขอไปดูร้านตัวเองก่อนซึ่งเผื่อมันจะเน่าเกิน
ลองสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวลืมดูร้านตัวเองยังไม่ได้ปิดร้านเลย
แล้วมึงทำอะไรของมึง
แป๊บเจ้าของร้าน
เอาวันนี้
ไปดูร้าน
ไปดูของนี่ จะได้ละมา
แป๊บเจ้าของร้านไปดูร้านตัวเองก่อน
ของน้ำด้วยตาตัวเอง
ไม่มีเลย
เจ้าของร้านขอไปดูร้านตัวเองก่อน
อือฮึ <laughs>
เดี๋ยวของร้านไปด้วยนะ
โอ้โหลืมไป ยังไม่ได้เก็บตังค์ชาวบ้าน เอาไปขี้ดิ
ห้องน้ำหญิงก็ไม่มีอะไร ไม่มีโถฉี่ด้วย
ห้องน้ำ
ลูกค้าวี
ห้องน้ำตัวห้องน้ำนี่
ไอพี
ลูกค้า วีไอพี
เปิดมาจะ รุ่นเปิดมาจะลูกค้า วี ไอ พี อ่ะตามมาสิ
ต้องการแล้วครับเจ๊ โอเค
อ่ะอาเจ๊
เอาเจ๊เอาเจ๊ เอาต้องการแล้วครับโอ้ย เด็กหลายคนด้วยลูกค้า วี ไอ พี กลายเป็นเด็กไอ วี ไอ พี
เออเด็กหลายคนดีอ่ะเอาเอาเด็กมาทำอะไรเยอะแยะหรือจะไปรักเด็ก หรือพี่เพิ่งรักเด็กมา
รักเด็กคงแท้รักรักขโมยอะรอลิงอะรักรักรอลิงอะ
รักลอลิง พี่เพิ่งรักรอรักเด็กมาหรือเปล่าผมสงสัย
โอ๊ย
รักรอลิงอะรักขโมยอะ
รักรอเรือรักรอเรือรักรอเรือ
อ๋อ
รักเด็ก
รักรอเด็กรัก
แล้วรักรอลิงอะ
แต่ทำไมเด็กอ๋อ
รัก รัก
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชายหนึ่งคน เด็กสามคน
ถ้าจะรั่วนะ ผู้ชายเข้าห้องน้ำหญิงผู้หญิงเข้าห้องน้ำชายจะรั่ว
แปลก เรือเป็นหนึ่งแปลกๆเด็กสามคนผู้ใหญ่หนึ่งคนที่เป็นผู้ชาย
เอาวะ เดี๋ยวเฮ้ย
อาสุปาร่า
ฝาแฝด
อาบน้ำแป๊บ
ก็ต้องการเงินเก็บเงินเก็บเงินเดี๋ยวโอนเงินไปใช้ เก็บเงิน โอเคครับต้องการแล้วครับต้องการแล้วครับ บอกมาได้ครับ แล้วอยากเอาครับ
สุภาพ ท่านสุภาพสตรีและท่านสุภาพบุรุษ สนใจที่จะสั่งอะไรเลยขอรับ อ๋อ
โอ้
อีกคนนึงไปเช็คร้านตัวเองอีกคนนึงกำลังสองคนนี้กำลัง กำลัง เอ เอฟ เค ส่วนผมเหรอ เซิร์ฟ
อยากร้านตัวเองเดี๋ยวก่อนที่ร้านจะเน่า
เจ๊เจ๊เอาอะไรอ่ะเจ๊ได้ได้ไปไปไป ไปไปไปนั่งเลยไปนั่งเลยเอาเลย
วัตถุดิบอาหารประจำวันวันนี้ ขี้หมาอบแห้งอวกาศ เอ่อ
แล้วผมออกมาข้างนอกเพื่ออะไรวะ โอเค
ไป อาจจะคลิปเลยเหรอ
ยังยังยัง
อ๋อ
โปรโมทโปรโมทไงโปรโมท
โอเค อ๋อไปเช็คร้านตัวเองต่อ
เจ๊ต้องการแล้วครับ
โอ้ยทู
แล้วคุยกับใครไอ้นี่ ไปไกลเลย ไปไกลๆ ใคร โอเค ส่วนภูมิก็ เอ เอฟ เค นะครับ ตอนนี้ผมก็รอภูมิทำอาหาร เพราะผมต้องทำอาหารเองแล้วเสิร์ฟเองไม่เป็นไร มีผู้หญิงมา มีเจมาฝากให้
เออ นะ จ้างเอ้ยจ้างอะไรดีอะระหว่างเชฟกับ
นั่งเลยนะครับ นี่ครับ เชิญเลยนะครับ ท่านผู้ว่าบุรุษ ต้องการอะไรนะครับ ผมไม่มีปัญหา นะครับ
ท่านสุภาพบุรุษ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีท่านสนใจที่จะสั่งอะไร
โอ้ ท่านต้องการกาแฟใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ นี่ครับ
กาแฟ วิลลาเต้
ถ้าท่านต้องการอะไร มาบอกคนผู้หญิงคนนั้นเลยนะครับ ขอให้ อะไรเอาอะไรก็ได้ แล้ววันปีใหม่นี้ ขอให้โชคดีนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ โอเค โอ้ ครัวจะไหม้แล้ว ครัวจะไหม้ <laughs> กำลังคุยกับไอ้ วี ไอ พี อยู่
คุยกับ วี เอ็ม พี ได้อะไรมาเนี่ย มาดูแผ่นไม้เรียบ เฮ้ยร้านอาหารหนึ่งจุดหนึ่งดาว มาดูกันพวกเราจะขี้เกียจกันขนาด Joy to the world
มาแล้ว อ่า
เอ้ยโบไปทำอาหารด้วยนะ ตอนนี้แหละ
เดี๋ยว
เออ
ครัวจะใกล้ระเบิดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
กูเพิ่งเอาน้ำมา
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเปิดเพลงจะติดลิขสิทธิ์อะไรไหมเนี่ย
ติดครับผม
ไม่ไม่ไม่
สิบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ข่าวว่าเพลงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ถ้าเพลงแบบยุคดักแก่
ไม่รู้
หาที่จวด
เอ่อ Ode to the Joy อ่ะของบีโธเฟน
เอาของกัดอะไรมาเขาเด้อ
ใช่ Ode to the Joy หรือว่าจะเอา Number ห้า
The fuck
เออ ก็ไป
ครัวคุณต่อยทุยอ่า
เอ้ยเดี๋ยวรับค่าโฆษณาเข้ามาหรือเปล่า
อ่า ไม่รู้
เดี๋ยวไปดูร้านตัวเองแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ
โอเคเปิดเพลงให้มีสีสันบันเทิงหรือคนจะได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ไม่ควรนะครับ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันมีเจ๊ที่ไหนไม่รู้อ่ะ มานั่งโต๊ะร้านอาหารฉัน
พี่เถอะคุณไรปรัน
โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ยครัวจะระเบิด ครัวจะระเบิด
แป๊บ โอ้โห กับอะไร
ไป
กับอะไร อืมอืม อืม ขอดู
เพราะมันจะมีคนกินมันมีคนตายกินทาปาสตีตอร์ติยา
อ่า What the hell
หรือมีชื่อว่าออมเล็ตสเปน
ผัด โอ้ ผมขอบคุณทุกฝ่ายบุรุษฝ่ายสตรี
ไข่เจียวใส่มันฝรั่ง
ให้เงินให้แปดบาทเองสิบแปดบาท อะไรอ่ะ
เขาดูถูกร้านอาหารไหน <laughs>
โอ้ ปีศาจ
ทำไมต้องกินพิซซ่าสไตล์อิตาเลียนด้วยทั้งๆที่พิซซ่าจากเม็กที่แบบเม็กซิโกก็อร่อยเหมือนกัน
เรื่องของ
เอ่
ครับผม
อ
เออ เดี๋ยวภูมิ ช่วยดูหน่อยไอคนที่ชื่อ ไลโอน่าน่ะเออเขาพูดเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
โอ้ย เฮ้ย
แป๊บ ดูก่อน
เอาต้องการแล้วครับ
แชทเทศ
ต้องการ
เฮลเฮลเรื่องอะไร
การแล้วครับ
อยู่ดีเขาแบบช่วยร้าน
การแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีใครมาช่วยสักคนเลย
หนึ่ง
เออ
น่า
ขายฟู้ดขายอย่างเดียวอะ
ไม่เดี๋ยวจะเอาอาหารชาติไหนดีอะ ไอชาติไหน
อะไรก็ได้
ชาติกรีกดีกว่าอาหารกรีกอะไรวะอาหารสแกนดิเนเวียนนึกถึงอะไร
ถ้าสเปน
surströmming ปลาร้าสวีเดนเปิดทีเหม็นกระจาย
อาหารพม่า
อาหารสวีเดนก็น่าสนนะอาหารเม็กซิกันก็ไม่ได้แย่แต่
มันเปิด
อาหาร
เอากรีกดีกว่า
ไปซื้อไปซื้อเชฟไปซื้อเชฟ
สวีเดนนะ
ร้านนี้เน้นอาหารที่มีอุ๊ย
ฮะ
ซื้อเชฟ
กุหลาบจามุน
เซฟเหรอไม่เอาไม่เอา
ไม่เชฟมันเสาร์กันเราขี้เกียจทำ
กุหลาบจามุนลูกกลมปกติ กุหลาบจามุนลูกกลมปกติ
โอ้ยเยสเอากู
โอ้ยปวดขี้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 
โอเมากูเมากู
ปวดขี้ ขี้ก่อน โอเคครับ
เยสเธอ แล้วกูกลับบ้านแป๊บนึงตกแต่งบ้าน บ้านบ้านมัน ไม่มีอะไร
พระเจ้าทั้งหลาย อ่ะคุณลูกค้าวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็นี่ก็เป็นแบบ
ตลาดปิดตอนกี่โมง
ร้านปิดแบบ
อ๋อ
คือร้านน่ะปิดลูกค้าคนอื่นจะเข้าไม่ได้แต่ว่าลูกค้าที่ยังอยู่ในร้านเขาก็ยังอยู่ในร้านต่อไปจนกว่าเราจะทำอาหารเสร็จ
เตะออกเตะออกเลยคนในร้านเลย
แบบ
อ๋อจัดการจัดการจัด
ร้านสุดท้ายละ
จัดการจัดการ
ไปแผนการปฏิรูปของการรอนน่าจะช่วยไม่ได้
แตกจ้า
ร้านนี้ลูกค้าคนสุดท้ายยังไม่ออกจากร้านเลย
เออได้กินอะไรแปลกๆวะผมไปดูก่อน เฮ้ยเฮ้ยครัวระเบิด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 
เอารอเลยวะ
ลูกค้าคนสุดท้ายยังไม่ออกจากร้านเลยเดี๋ยวกลับมาอีกที
ร้านร้านค้ากูมีของเล่นเด็กแต่แม่งวางไว้แค่
โอเค ผมไม่มีอะไรครับแค่เป็นครัวละครัวธรรมดาที่ติดไฟ
ไอ้ภูมิ ครัวระเบิด
ไม่ใช่ไม่ใช่กลัวระเบิดกูกลัวกู
ตู้ม
มา
จ่อย
มาแล้วเออ
ไม่อยากเลยกะ
เอ
<laughs> ไปทำอาหารเถอะ
อ เดี๋ยวมาหาเถอะ
ห้องน้ำไม่สะอาดพอ
น้ำ
ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมทั้งชายและหญิง
คุณเคิร์ดคุณเคิร์ดผมจะสั่งอะไรในร้านคุณดี
ว่า อะไรก็ได้ไม่รู้
ไม่สิ จานต่อไปเหลือจานเดียวแล้วคุณเคิร์ด
เดี๋ยวผมมาดูห้องน้ำร้าน
จานต่อ
จานต่อ
เร็ว
ไปจาน
ไปจาน
เร็ว
สุดท้ายแล้วก็จะปิดร้านนี้
ไม่จาน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำห้องน้ำแป๊บ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะ
จะได้ปิ้งไงครับผม
บัก เอา
เฮ้ยร้านนี้คนนี้จะได้กินอาหารระหว่างทำงานได้ไหม
ไม่รู้
แยกร้าน
การอีกแหละ
ที่สองจานผิด
ห้องห้องน้ำห้องน้ำ
ยังไม่ได้กินเลย
ไป โอเคท่านผู้ชมครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรก็มาบอกได้ในใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับเท่านี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Dance to the beat, wave your hands together, come feel the heat forever and forever. Listen and learn, it is time for prancing. Now we are here with Caramel Dancing. From Sweden to U K, we will bring our song. Australia, U S A, and people of Hong Kong. They have heard this name all around the world. So come on, move your hips, sing wah.